จริงๆ คือแบบรู้สึกว่าอยู่ที่ CGM48 ได้อะไรเยอะมาก ไม่ใช่แค่กับตัวหนูเองอะกับคนรอบข้างหนู แม้กระทั่งครอบครัวหนูก็ได้แบบได้อะไรไปด้วยอะอ๋อทำได้ตามสัญญา <laughs> ก็คือตอนนั้นเราก็ยังเด็กมากเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรแล้วก็ขอมาเรียนรู้ให้ได้เยอะๆก่อนแล้วถึงจะมั่นใจว่าเราชอบตรงนี้ไหม แต่ถ้าถามหนูในตอนนี้นะ หนูจะตอบได้เลยว่า คือหนูอาจจะยังไม่เคยลองลองทำอย่างอื่น แต่ว่าถ้าเป็นตอนเนี้ยอาชีพที่หนูทำที่ชอบที่สุดก็คือไอดอลค่ะ หนูจะเป็นไอดอลที่หนูชอบที่สุด <laughs> ไอดอลจะเป็นอาชีพหนึ่งที่ในชีวิตหนูหนูชอบที่สุดค่ะ ไม่ว่าหนูจะเป็นไอดอลอยู่หรือไม่ได้เป็นอยู่ก็ตาม หรือว่าโตแค่ไหนหนูก็ยังคิดว่าหนูก็จะชอบที่นี่มากที่สุด และถ้าหนูยังเป็นไอดอลอยู่หนูก็จะทำให้ดีที่สุด แล้วก็จะจะทำทุกอย่างให้ได้ที่ไอดอลทำได้เลย <laughs> แบบไอดอลมีอะไรบ้าง ไอดอลมีอันนี้เราก็จะทำอันนี้ เราจะไม่เกี่ยงเลยว่าเราจะทำไม่ได้ เราต้องลอง เพราะไหนๆเราก็เป็นไอดอลแล้วในชีวิตนี้ จริงๆนะ <laughs> คือตอนแรกอ่ะ ก็กำลังคิดอยู่ว่า หรือด้วยความที่เราอินหรือเปล่า เราแค่อินเฉยๆหรือเปล่า เพราะว่าช่วงนี้แชมก็ดูไอดอลเยอะมากๆ ดูแบบ เอ เค บี ดู ดูเอ่อ เอ็น จี ที เอส เค อี แบบหลายอย่างเลย ก็ดูเพลงอะไร แต่แบบตอนแรกก็แบบ เอ้ย แค่แบบเราอยากรู้หรือเปล่า เราไม่ได้ชอบจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าแชมก็ไม่ค่อยแบบ สมมติว่ามีศิลปินคนโปรดก็ไม่ค่อยได้ติดตามเยอะขนาดนั้น แต่ว่าตอนนี้แชมแบบว่ารู้สึกซึมซับความเป็น สี่สิบแปด Group มากๆ ไม่รู้ทำไม คือสังเกตมาพักหนึ่งแล้ว ตั้งแต่ช่วงต้นต้นปี ต้นต้นปีเราก็แบบดูมาเรื่อยๆ ที่จริงก็ดูมาเรื่อยๆ แต่ว่าก็ดูนิดหน่อย แต่พอหลังๆก็แบบชอบมากขึ้น ชอบมากขึ้นเรื่อยๆ ชอบเธอมากกว่าเมื่อวาน <laughs> อะไรเกี่ยวไหมนะ ฝากเพลงพี่เหมยด้วยนะคะ เป็น center ครั้งแรกเลย <laughs> ใช่ ก็ชอบมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนแรกเราจะไม่พูดจนกว่าเราจะจะเราจะแบบว่ามั่นใจว่าเป็นสิ่งที่เราชอบจริงๆ ก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟัง แต่ตอนนี้มั่นใจแล้วค่ะ ก็เลยมาบอกทุกคน แล้วก็หลายๆเรื่องทำให้รู้สึกว่าการที่ได้คุยกับทุกคนเป็นอะไรที่ไม่ไม่กดดันอีกต่อไป ว่าแบบเราพูดได้ไหม เขาจะรับฟังเราไหม เขาจะคิดเห็นยังไง แต่แบบพอเราได้รู้จักทุกคนมากขึ้น ทุกคนก็แบบเป็นกำลังใจให้เราตลอด แล้วก็แบบคอยสนับสนุนความคิดของเรา หรือว่าถ้าไหนที่เราแบบผิดพลาดไป เขาก็จะบอกว่าไม่เป็นไรนะ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนนึง แล้วก็เราก็พัฒนาอีก หรือว่าปรับปรุงขึ้นได้ ก็แบบรู้สึกขอบคุณจริงๆ แล้วแบบพอพูดถึงว่าการเป็นไอดอลทีไรก็จะรู้สึกว่าแบบมากมายอ่ะ มีอะไรมาก มายจริงๆ ตั้งแต่แบบเข้ามาปุ๊บเราก็ต้องซ้อมเต้นเยอะๆ ซ้อมแบบซ้อมซ้อมกลับมาเลิกเรียนก็ซ้อมซ้อมแล้วก็ดึกดึกดื่นดื่นก็แบบต้องแบบซักผ้าต้องอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นคือเราเป็นช่วงแรกๆเราก็ยัง ไม่ได้เข้าหอที่นี่ใช่ไหมคะ ก็ไปนอนที่ที่หนึ่งที่พักที่หนึ่งแล้วก็แบบยังไม่มีเครื่องซักผ้าดี เพราะว่ามันก็เป็นแบบที่พักเฉยๆเขาไม่ได้มีแบบเหมือนบ้านอะไรอย่างนั้น ก็แบบนั่งซักผ้ากับพี่มามิงอะแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยที่ตอนแรกพี่ เอ อาร์ นะคะ จับคู่ให้ไปนอนกับพี่มามิง แล้วก็ได้รู้จักกับพี่มามิง แบบ การได้รู้จักกับ member ซี จี เอ็ม ทุกคนอะเป็นแบบ เป็นเหมือน เป็นเหมือนเพื่อนที่คอยร่วมทางกันมาตลอดอะแบบบางทีเราก็แบบไม่รู้ว่านิสัยนี้คืออะไร แต่พอได้รู้จัก อ๋อ มันคือเขา มันคือนิสัยของเขา เพราะว่าตอนแรกเราก็เป็นคนที่เป็นคนหนึ่งในกลุ่มที่เงียบๆ <laughs> คือไม่ได้เงียบขนาดนั้น แต่ว่าก็ฟัง เป็นคนฟังซะส่วนใหญ่ว่า อ๋อ เพื่อนๆเป็นแบบนี้ เป็นอย่างนั้น แต่พอมาที่เนี่ยเราก็กล้าที่จะเป็นตัวเองมากขึ้น แล้วก็กล้าที่จะตัดสินใจ กล้าที่จะออกความคิดเห็นแบบทำหลายอย่างขึ้นมากจริงๆ อันนี้ที่พูดมาก็คือแบบได้นั่งคิดมาเยอะมากแล้ว ก็เลยอยากมาเล่าให้ทุกคนฟังด้วยว่าแชมก็แบบเจออะไรมาเยอะแยะ แล้วก็ทั้งการปรับตัวที่โรงเรียนใช่ไหม ช่วงแรกอ่ะ มันก็ยาก ยากมากๆ เพราะว่าเราก็เข้ากับคนไม่เก่งแล้วเราก็เป็นไอดอลครั้งแรก แล้วก็ไม่รู้ว่าการเป็นไอดอลเราต้องวางตัวยังไง เมื่อก่อนซนมากคู่หูแชมมิง <laughs> เห็นอยู่แบบไปไปดูแท็กอยู่นะว่าแบบ แชมพูกับมามิงเมื่อก่อน <laughs> นึกแล้วก็สนุก แต่มันก็เป็นตามช่วงเวลาแล้วเนาะ ตอนนั้นก็แบบเป็นเด็กกันอยู่ ตอนนี้ทุกคนก็โตขึ้น